ต่อไปนี้คือรา สิบสี่ ชนิดที่คุณพบได้ในป่า ในบ้านหรือแม้แต่บนจานของคุณ พวกมันดูแปลกและเท่ในเวลาเดียวกัน อัลเทอร์นาเรีย โซลานีเป็นหนึ่งในราในครัวของเรา ที่ชอบในสิ่งเดียวกับที่มนุษย์อย่างเราชอบ ขนมปังเป็นหนึ่งในของโปรดของพวกมัน รวมทั้งผักอย่างมะเขือเทศด้วย ยิ่งอาหารมีความชื้นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีสำหรับราชนิดนี้มากขึ้นเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่อาหารอ่อนมีความเสี่ยง และไม่ควรกินเมื่อคุณเจอเชื้อรา รากของราลงไปได้ลึกมาก นี่คือชีสที่หายไปนาน มันทำให้ท้องไส้ของผมปั่นป่วน แต่ผมก็หยุดมองมันไม่ได้เลย คนนี้ลืมริคอตต้าไว้ในตู้เย็น ดูสีม่วงสดใสนั่นสิ นี่ไม่ใช่ขนหมาป่า แต่เป็นราอีกประเภทหนึ่ง อย่างที่ชาวเรดิตคนหนึ่งคิด สิ่งที่คล้ายพืชนี้เคยเป็นมันฝรั่งบดมาก่อน ถ้ามันไม่ใช่มันบด แต่เป็นพริกหยวกล่ะ คุณหั่นราออกจากจานแข็ง หรือแห้งได้อย่างน้อยประมาณหนึ่งนิ้ว และกินส่วนที่เหลือได้อย่างปลอดภัย คุณเอาส่วนที่เป็นราของคุณหั่นออกไปทำปุ๋ยได้ แต่คุณควรโยนทิ้ง ถ้าอาหารมีเชื้อราปกคลุมอยู่ เรือลำนั้นแล่นออกไปแล้วล่ะกัปตัน ไม่ นั่นไม่ใช่ใบหน้าของแมวน้ำน่ารัก มันคือรา มีอาหารอื่นอีกไหมที่ไม่ควรกินถ้ามีเชื้อราขึ้น นอกจากผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และอาหารอ่อน ใช่ อาหารปรุงสุกและผลิตภัณฑ์จากนม เช่นโยเกิร์ตหรือครีม โอ้ แล้วก็บอกลาเนื้อสัตว์อย่างเบคอนและฮอทดอกไปได้เลย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ราที่คุณเห็นในแยมหรือเยลลี่สร้างสารพิษจากเชื้อราได้ นั่นคือสิ่งมีชีวิตที่มีพิษที่ก่อให้เกิดสภาวะสุขภาพต่างๆได้ เพราะงั้นให้ข่มใจไว้ อย่าตักราทิ้งและกินส่วนที่เหลือล่ะ ลาก่อนขวดแยมเรคเคอเรนต์โฮมเมด สุดท้ายนี้ผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเนยถั่ว พืชตระกูลถั่วและถั่วจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วย ถ้าผลิตโดยไม่ใส่สารกันบูด เมื่อมองแวบแรก Cribraria aurantica ดูเหมือนปอมปอมหรือดอกไม้ แต่ไม่ใช่เลย มันคือราเมือก คุณคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่างจากราเมือกได้หรือเปล่า นักวิจัยบอกว่าได้ พวกเขาออกแบบการทดลองด้วยวางเกล็ดข้าวโอ๊ตบนจานพลาสติกขนาดใหญ่ การออกแบบนั้นแทนเมืองรอบๆโตเกียว และเครือข่ายรถไฟ พวกเขาใส่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวไว้ในเขาวงกต เมื่อเชื้อราเริ่มเคลื่อนที่หาแหล่งอาหาร มันก็เคลื่อนที่ในรูปแบบที่เกือบจะเหมือนกับเครือข่ายรถไฟจริงของโตเกียว มันเคลื่อนที่อย่างเป็นระเบียบ มีประสิทธิภาพ และเชื่อถือได้เหมือนคอมพิวเตอร์ เพราะงั้นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจมีประโยชน์สำหรับการสร้างเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพสูงในโลกแห่งความเป็นจริง Comatricha เป็นราต่อไปในรายการของเรา ใช่ มันดูเหมือนหวีผม รานั้นทำอะไรได้มากกว่าแค่มีรูปลักษณ์ที่น่าสนใจ คุณเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคำสาปของมัมมี่ไหม ตำนานเล่าว่าหลังจากห้องของสุสานตูตันคาเมน ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ในอียิปต์ ลอร์ดคานาวอนเป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรกๆที่ก้าวเข้าไปข้างใน เขามีชีวิตอยู่ได้ไม่นานหลังจากนั้น ผู้คนเชื่อว่าเป็นพลังเหนือธรรมชาติที่พรากชีวิตของเขา หรือเป็นเชื้อราโบราณที่ทำให้เขาติดเชื้อ ถึงเวลาแล้วที่จะเปิดโปงตำนานนี้แล้ว เรื่องราวเหล่านี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าถูกแต่งขึ้น ใช่ เขาเป็นหนึ่งในทีมที่ได้เข้าไปในสุสาน แต่ไม่มีใครใน ยี่สิบห้า คนที่อยู่กับเขา ได้รับผลกระทบจากราโบราณที่ถูกกล่าวหาเลย Comatricha nigra ดูคล้ายดอกแดนดิไลอัน รูปลักษณ์ที่โปร่งแสงนี้ทำให้มันดูเหมือนมาจากดาวเคราะห์ดวงอื่น อันต่อไปคือแบทฮาเมียยูทริคิวลาลิส คุณคิดว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ผมว่ามันเหมือน buckthorn กลับหัวกลับหางเลย ชื่อเล่นก็เหมาะดีแล้ว พบกับราหมู ชื่ออย่างเป็นทางการคือเซียโลโมฟา โดมินิคานา นี่คือสิ่งมีชีวิตโบราณขนาดเล็กจิ๋ว มันบางเหมือนเส้นผมมนุษย์ มันเป็นสายพันธุ์ใหม่ในแง่ของการเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดนี้ส่วนใหญ่กิน เรามาดูเชื้อราบ้านปกติบ้างดีไหม ไรโซปัส สโตโลนิเฟอร์ หรือที่เรียกกันว่าราขนมปังดำ มันดูนุ่มฟู แต่เออ ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่อยากเห็นมันในบ้านแน่ แล้วอาหารกินได้ที่ตั้งใจทำให้ขึ้นราล่ะ เพนิซิเลียม โรเกฟอร์ติ คือราบลูชีส ผู้ผลิตชีสใช้ราที่ปลอดภัย รสชาติและเนื้อสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ของชีส เช่นคาเมมเบริตและสติลตันมาจากราชนิดนี้ ถ้าราขึ้นในชีสสดหรือชีสที่ขูดแล้วก็จะทำให้เน่าเสียได้ ถ้าชีสผลิตโดยใช้ราแต่กลับมีราประเภทอื่นขึ้น นั่นก็ไม่ดีเหมือนกัน เพนิซิเลียมเป็นสกุลราที่มีหลายร้อยสายพันธุ์ ชื่ออาจฟังดูคุ้นเคย แต่ไม่ใช่แค่เพราะชีสแสนอร่อย แต่เพราะมันคือจุดเปลี่ยนในประวัติศาสตร์ ผมหมายถึงยาปฏิชีวนะเพนิซิลลิน มันคือหนึ่งในยายุคบุกเบิกที่มีประสิทธิภาพในการรักษาการติดเชื้อแบคทีเรีย